ครับสุดท้ายเลยนะครับสำหรับชนิดของโพลิเมอร์ที่มีคุณสมบัติพิเศษนั่นคือการนำไฟฟ้าได้นะครับโพลิเมอร์ที่มีสมบัติการนำไฟฟ้าได้จะมีลักษณะพิเศษ ตรงที่นะครับจะต้องมีพันธะคู่นะครับสลับกับพันธะเดี่ยวนะครับเราจะเรียกพันธะประเภทนี้ว่า conjugate bond นะครับการมี conjugate bond จะทำให้อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ไปในสายของโพลิเมอร์ได้ทำให้โพลิเมอร์มีคุณสมบัติในการนำไฟฟ้า อาจารย์ยกตัวอย่างสัก2ตัวนะครับน้องๆสามารถดูได้ในข้อสอบบางครั้งอาจจะถามว่าโพลิเมอร์ชนิดไหนนำไฟฟ้าได้ให้น้องๆสังเกตพันธะคู่ที่สลับกับพันธะเดี่ยวหรือวงเบนซีนนะครับอาจารย์ยกตัวอย่าง2ตัวนะครับโพลิเมอร์ที่นำไฟฟ้าได้ ตัวที่1เลยนะครับก็คือโพลีอะเซทิลีนนะครับ เขียนให้ดูเลยดีกว่า เห็นไหมครับมีพันธะคู่เหลืออยู่นะครับพันธะคู่นี้สำคัญนะครับเพราะมันจะทำให้เกิด อิเล็กตรอนใน p ออร์บิทัลที่อยู่ในแนวตั้งฉาก ถ้าจำไม่ได้นั่นหมายความว่าเราต้องไปดูเรื่องพันธะเคมีแล้วนะครับโอเค การที่มีพันธะคู่ในลักษณะนี้นะครับ ต่อกันไปเรื่อยๆ อิเล็กตรอนจะสามารถไหลผ่านพันธะ ตรงนี้ได้นะครับ นี่คือลักษณะที่เราควรจะสังเกตในโพลิเมอร์ที่นำไฟฟ้าได้คือมีพันธะคู่สลับพันธะเดี่ยวสลับพันธะคู่เดี่ยวคู่ในลักษณะนี้ต่อกันไปเรื่อยๆเป็นสายยาว โพลิเมอร์พวกนี้จะนำไฟฟ้าได้ตัวนี้ชื่อว่าโพลีอะเซทิลีน ลองดูอีกสักตัวหนึ่งนะครับกรณีที่เป็นวง แน่นอนกรณีที่เป็นวงก็ต้องมีลักษณะเดียวกันนั่นก็คือต้องมี conjugate bond นะครับคือพันธะคู่สลับกับพันธะเดี่ยว นี่คือวงเบนซีน ถ้าเราเอาวงเบนซีนต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ เราจะได้โพลิเมอร์นะครับอาจารย์ไม่เขียนแล้วกันต่อกันไปเรื่อยๆอย่างนี้เราจะได้โพลิเมอร์ที่มีชื่อว่า โพลีพาราฟินิลีนนะครับ โพลีพาราฟินิลีน ตัวนี้นะครับมีลักษณะพิเศษก็คือน้องจะเห็นว่าเป็นวงเบนซีนก็จริงแต่มีพันธะคู่พันธะเดี่ยวพันธะคู่พันธะเดี่ยวสลับกันนะครับโพลิเมอร์ประเภทนี้ก็นำไฟฟ้าได้นะครับเนื่องจาก มี พันธะที่ทำให้มันนำไฟฟ้า ได้ นี่คือลักษณะพิเศษที่น่าสนใจของโพลิเมอร์ที่นำไฟฟ้าได้แต่ถ้าน้องๆเรียนให้สูงขึ้นนะครับน้องๆจะพบว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่พันธะคู่ที่สลับกับพันธะเดี่ยว แต่จริงๆมันเป็นพันธะที่มีลักษณะที่เรียกว่าเป็นพันธะ conjugate นะครับนั่นคือ พันธะคู่ตัวนี้สามารถเขียนโครงสร้าง resonance กลับไปกลับมาระหว่างพันธะได้อย่างเช่นวงเบนซีนเราอาจจะกลับนะครับอาจจะเขียนแบบนี้ก็ได้หรืออาจจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือเห็นไหมครับอย่างนี้นะครับลักษณะแต่เราอาจจะเขียนใหม่เป็นแบบนี้ก็ได้ แต่จริงๆแล้วทั้งสองแบบนี้ไม่ใช่โครงสร้างที่ถูกต้องนะครับโครงสร้างที่ถูกต้องคือ มันไม่มีพันธะเดี่ยวหรือพันธะคู่จริงๆแต่มันเป็นลักษณะที่อิเล็กตรอนสามารถเคลื่อนที่ได้รอบๆบริเวณนั้นนะครับ อันนี้อาจจะลึกเกินไปนะครับเอาเป็นว่าการดูโพลิเมอร์ที่นำไฟฟ้าได้เนี่ยสังเกตได้ง่ายๆเลยจากการที่มีพันธะคู่ สลับกับพันธะเดี่ยวต่อกันไปเรื่อยๆในโครงสร้างของเส้นโพลิเมอร์นะครับ สุดท้ายเลยนะครับ ตอนนี้อาจารย์จะพูดถึงประเด็นที่สำคัญอย่างหนึ่งเหมือนกันในเรื่องการใช้งานเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์นะครับนั่นก็คือผลกระทบนะครับต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ผลกระทบ ต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ สำหรับการใช้เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์นะครับผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็อาจจะแบ่งออกได้เป็นมลพิษทางอากาศนะครับมลพิษทางน้ำนะครับหรือว่า มลพิษทางดินนะครับมลพิษทางอากาศมีอะไรบ้างนะครับเรารู้อยู่แล้วการเผาไหม้เชื้อเพลิงปิโตรเลียมนะครับที่เป็นไฮโดรคาร์บอนก็จะให้แก๊สหลักๆนะครับอาจจะมีคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ เป็นตัวหลัก ซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับพบเนื่องจากว่าในสารประกอบไฮโดรคาร์บอนส่วนใหญ่นะครับอาจจะมีกำมะถันอยู่ด้วยนะครับกำมะถันก็เกิดจากซากพืชซากสัตว์ที่มีโปรตีนนะครับซึ่งมีกำมะถันในโครงสร้างเนี่ย อาจจะเกิดการสลายตัวนะครับ แล้วก็สารไฮโดรคาร์บอนจะมีกำมะถันปนการมีกำมะถันปนนี่แหละเวลาเผาทำให้เกิดซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับนอกจากนั้นก็อาจจะมีไนโตรเจนไดออกไซด์ซึ่งเกิดจาก อุณหภูมิที่สูงทำให้ไนโตรเจนในอากาศรวมกับออกซิเจนได้นะครับแก๊สตัวแรกเนี่ยเป็นสาเหตุหลักของภาวะเรือนกระจกนะครับเรือนกระจก ในขณะที่2ตัวหลังนะครับ เป็นสาเหตุของฝนกรดนะครับเพราะว่าทั้งสองตัวนี้สามารถรวมกับน้ำหรือความชื้นในอากาศแล้วเกิดเป็นโมเลกุลของกรดได้นะครับฝนกรดเนี่ยจะทำลายหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นระบบนิเวศหรือสิ่งก่อสร้างนะครับที่เป็นหินปูนก็ตามนะครับ นอกจากนั้นแก๊สอีกตัวหนึ่งที่สำคัญซึ่งเกิดจากการเผาไหม้นั่นก็คือคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับคาร์บอนมอนอกไซด์ คือ CO อาจารย์เคยสอนไปแล้วในเรื่องการเผาไหม้ของอัลเคนนะครับในเรื่องอินทรีย์เคมี CO นะครับจะเกิดขึ้นเมื่อออกซิเจนไม่เพียงพอ และ CO เนี่ยเป็นแก๊สที่มีความอันตรายมากเนื่องจากว่ามันจะจับกับเม็ดเลือดแดงนะครับหรือฮีโมโกลบินในร่างกายเราได้ดีกว่าออกซิเจนดังนั้นถ้าเราไปอยู่ในสภาวะที่มีคาร์บอนมอนอกไซด์เช่นในสภาวะที่มีเครื่องยนต์ที่เผาไหม้ไม่สมบูรณ์นะครับหรือในภาวะที่มีการเผาไหม้ในที่ที่ออกซิเจนต่ำนะครับ คาร์บอนมอนอกไซด์จะไปจับกับเม็ดเลือดแดงสุดท้ายร่างกายเราจะไม่ได้รับออกซิเจนนะครับเราก็อาจจะเสียชีวิตได้จากการรับคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับนี่คือผลกระทบทางอากาศนะครับ และสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับในบ้านเราอาจจะไม่พบแต่ในต่างประเทศเนี่ยพบกันมากนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าสมอก สมอกคืออะไรนะครับสมอกคือ ปรากฏการณ์ที่อยู่ดีๆเนี่ย เกิดหมอกทึบขึ้นมาในฉับพลันในช่วงกลางวันแสกๆเลยนะครับเนื่องจากว่า เวลาเผาไหม้เนี่ยอาจจะมีสารไฮโดรคาร์บอนบางส่วนตกค้างในบรรยากาศนอกจากนั้นในอากาศมีออกซิเจนและมีไนโตรเจนไดออกไซด์ขึ้นจากการเผาไหม้แก๊ส3ตัวนี้ ถ้าเกิดว่ามีแสงนะครับแดดจะจัดเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาเนี่ยมันจะเกิดเป็นสารนะครับจำพวกเพอร์ออกซีอะซิทิลไนเตรตนะครับ ไม่ต้องจำก็ได้ย่อว่า PAN ตัวนี้ทำให้เกิดหมอกฝ้าทึบในอากาศนะครับอยู่ดีๆก็จะเกิดทึบขึ้นมาเลยเราเรียกว่าสมอกนะครับสองตัวนี้ก็จะเป็น ทั้งแก๊สนะครับแล้วก็สมอกนี่แหละก็คือเป็นผลกระทบนะครับต่อสิ่งแวดล้อมในด้านของอากาศนะครับสำหรับการใช้เชื้อเพลิงปิโตรเลียมนะครับ และทางน้ำล่ะนะครับ ทางน้ำ ที่เราคุ้นเคยกันดีที่สุดก็คือการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับหรือว่าการใช้ผงซักฟอกที่จะมีฟอสเฟตนะครับเป็นองค์ประกอบเราเรียนอยู่แล้วในวิชาชีววิทยานะครับว่า สารที่พืชต้องการนะครับธาตุหลักก็จะมีไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมตัวฟอสเฟตนี่แหละเป็นแหล่งของฟอสฟอรัสทำให้พืชน้ำเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วจนบางทีเนี่ยปิดกั้นแสงนะครับหรือว่าปิดกั้นไม่ให้ออกซิเจนละลายลงไปในน้ำ เมื่อออกซิเจนไม่ละลายในน้ำนะครับและมีซากอินทรีย์ก็คือสิ่งมีชีวิตเยอะมากๆเนี่ย จุลินทรีย์ก็จะเกิดการย่อยสลายน้ำทำให้เกิดน้ำเน่านะครับ ดังนั้น มลพิษทางน้ำนะครับก็สำคัญจากการปล่อยสารจากพวกฟอสเฟตหรือยาฆ่าแมลงนะครับซึ่งอาจจะส่งผลกับสัตว์น้ำหรือสิ่งมีชีวิตในน้ำนะครับการบอกคุณภาพน้ำน้องๆการบอกคุณภาพน้ำจะใช้ค่า3ตัวนะครับคือ DO BOD นะครับแล้วก็ COD มาดูทีละตัวดีกว่า มลภาวะทางน้ำหลักๆแล้วเกิดจาก จุลินทรีย์ที่ย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตในน้ำนะครับจุลินทรีย์ที่ดีต้องใช้ออกซิเจน นะครับเพราะฉะนั้น ปริมาณออกซิเจนที่ละลายในน้ำควรจะมีค่ามากนะครับเราเรียกค่านี้ว่าค่า DO dissolved oxygen หรือปริมาณออกซิเจนที่ละลายในน้ำน้ำที่ดีนะครับควรมีค่า DO มากกว่า3มิลลิกรัมต่อลิตรนะครับหรือต่อลูกบาศก์เดซิเมตร นะครับ ก็คือมีปริมาณของออกซิเจน นะครับนี่คือปริมาณออกซิเจนที่มีในน้ำแต่ ปริมาณ ออกซิเจนที่แบคทีเรียใช้ในการย่อยสลายเราจะเรียกว่าค่า BOD นะครับ DO คือออกซิเจนที่มีส่วน BOD คือออกซิเจนที่ แบคทีเรียใช้ในการย่อยสลายสารในน้ำยิ่งสารในน้ำเยอะนะครับ BOD จะยิ่งสูงดังนั้นในทางที่ดีนะครับ BOD ควรจะมีค่าน้อยเนื่องจากว่าแสดงว่าซากอินทรีย์หรือสิ่งมีชีวิตในน้ำมีน้อยนะครับทำให้แบคทีเรียไม่ต้องใช้ออกซิเจนเยอะน้ำก็จะมีภาวะที่ไม่ขาดออกซิเจนนะครับ BOD เนี่ยไม่ควรเกินนะครับไม่ควรเกิน100มิลลิกรัมต่อลิตรนะครับ มากกว่านั้นเนี่ย จะเริ่มเป็นน้ำที่มีปัญหาแล้วนะครับก็คืออาจจะเกิดการเน่าเสียได้เนื่องจากแบคทีเรียต้องใช้ออกซิเจนจำนวนมากแต่ออกซิเจนในน้ำไม่เพียงพอนะครับน้ำก็จะเกิดการเน่านะครับการเน่าก็คือการย่อยสลายของจุลินทรีย์แบบไม่ใช้ออกซิเจนทำให้เกิดแก๊สที่เกิดกลิ่นเน่าเช่นไฮโดรเจนซัลไฟด์นะครับหรือแก๊สไข่เน่า อันนี้คือกลิ่นเน่านะครับ หรือน้ำเกิดสีดำนะครับก็เกิดจากสารประกอบพวกเหล็กซัลไฟด์หรือคอปเปอร์ซัลไฟด์ทำให้พวกทั้งน้ำทั้งเถ้ามีสีดำกรณีนี้จะเกิดขึ้นเมื่อ ออกซิเจนในน้ำไม่พอนะครับหรือมีสารอินทรีย์ในน้ำมากจนแบคทีเรียต้องใช้เยอะๆนะครับ สุดท้าย COD นะครับก็เป็นการวัด ปริมาณออกซิเจนที่ใช้ในการสลายสารอินทรีย์โดยใช้วิธีทางเคมี อันนี้ไม่ต้องสนใจมากแต่ว่าปกติจะมากกว่านะครับปกติจะมากกว่า BOD เพราะสารอินทรีย์บางชนิดแบคทีเรียก็ย่อยไม่ได้แต่ COD วัดทั้งหมดนะครับ สรุปนะครับมลพิษทางน้ำให้ดูที่ค่า DO และ BOD นะครับ DO ยิ่งเยอะยิ่งดีแต่โดยทั่วไปควรจะมากกว่า3มิลลิกรัมต่อลิตรนะครับส่วน BOD เนี่ยไม่ควรเกิน100มิลลิกรัมต่อลิตรถ้ามากกว่านั้นแปลว่าแบคทีเรียต้องการออกซิเจนเป็นจำนวนมากเนื่องจากสารอินทรีย์มากน้ำก็จะเน่ากลิ่นเน่าเกิดจากไฮโดรเจนซัลไฟด์นะครับและการที่น้ำดำเกิดจากสารประกอบพวกเหล็กซัลไฟด์หรือว่าคอปเปอร์ซัลไฟด์นะครับสุดท้ายทางดิน ไม่มีอะไรเยอะ ก็จะมีพวกปุ๋ยเคมีนะครับหรือยาปราบศัตรูพืชรวมทั้ง พลาสติกนะครับที่เราใช้หรือว่ายางนะครับซึ่ง สะสมเป็นขยะซึ่งย่อยสลายได้ยากนะครับ ดังนั้นเราก็จะมีวิธีการกำจัดมลภาวะทางขยะทั้งขยะพลาสติกนะครับหรือว่ายางพวกนี้โดยการใช้หลายๆวิธีร่วมกันตั้งแต่ที่เราเห็นเป็นเทรนด์ในปัจจุบันนี้ก็คือพลาสติกที่ย่อยสลายได้นะครับพลาสติกจากธรรมชาตินะครับซึ่ง ไม่ได้เป็นพลาสติกที่ทำจากปิโตรเลียมและลักษณะของพันธะก็จะเป็นพันธะที่อาจจะมีออกซิเจนหรืออะไรในโครงสร้างทำให้การย่อยสลายเกิดขึ้นได้ง่ายอาจจะด้วยแบคทีเรียโดยแสงนะครับโดยน้ำนอกจากนั้นนะครับการรีไซเคิลก็เป็นวิธีที่ดีนะครับในการนำ ผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีนะครับกลับมาใช้งานใหม่ ท้ายที่สุดเนี่ยกรณีที่ ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วนะครับเราอาจจะนำมันมาให้ความร้อนนะครับเพื่อสกัดนะครับหลอมกลับมาใช้ใหม่หรือนำไปสลายด้วยการ cracking ให้ได้เป็นเชื้อเพลิง หรือถ้าสุดท้ายทำอะไรไม่ได้จริงๆอาจจะใช้วิธีการฝังกลบนะครับเพื่อกำจัดนะครับตัว ผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีเหล่านี้ได้นะครับสำหรับในส่วนของ วิชาเคมีนะครับในบทที่12นะครับเรื่องเกี่ยวกับนะครับเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์นะครับและการนำไปใช้ประโยชน์อาจารย์ก็จะขอจบนะครับที่ตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็หวังว่าน้องๆจะมีความเข้าใจแต่ว่าที่สำคัญเลยก็คือ น้องๆควรจะอ่านเยอะๆนะครับเพราะว่าบทนี้เป็นบทเดียวที่น้องๆสามารถจำและไปทำข้อสอบได้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนสุดท้ายแล้วนะครับในหนังสือเคมีเล่มที่5นะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องของนะครับสารชีวโมเลกุลนะครับสารชีวโมเลกุลนะครับก็คือสาร จะเรียกว่าเป็นสารอินทรีย์ก็ได้ที่พบในสิ่งมีชีวิตนะครับสารโมเลกุลที่เราจะเรียนกันนะครับในบทนี้ก็จะแบ่งออกเป็น 4 อย่างนะครับก็คือคาร์โบไฮเดรตนะครับกรดนิวคลีอิกนะครับแล้วก็โปรตีนนะครับและสุดท้ายก็คือสารจำพวกลิปิดนะครับ ตัวแรกเลยนะครับที่เราจะพูดถึงกันนะครับก็คือคาร์โบไฮเดรตนะครับคาร์โบไฮเดรตนะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นสารที่ประกอบด้วยคาร์บอนนะครับไฮเดรตก็คือน้ำเพราะฉะนั้น สารที่เป็นองค์ประกอบของคาร์โบไฮเดรตนะครับก็คือ คาร์บอนนะครับ ไฮโดรเจนนะครับและออกซิเจนนะครับโดยปกติเนี่ยอัตราส่วนระหว่างคาร์บอนไฮโดรเจนและออกซิเจนเนี่ยจะเป็น1ต่อ2ต่อ1นะครับยกตัวอย่างเช่นน้ำตาลเฮกโซสนะครับหรือน้ำตาลที่มีคาร์บอน6อะตอมเนี่ยอาจจะมีสูตรนะครับโมเลกุลเป็น C6H12O6 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตัวคาร์โบไฮเดรตเนี่ยนะครับสามารถแบ่งออกเป็นหน่วยย่อยได้นะครับหน่วยย่อยนะครับเราก็จะเรียกว่าโมโนแซคคาไรด์นะครับตัวโมโนแซคคาไรด์เนี่ยอาจจะมีคาร์บอนได้หลายแบบนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูนะครับถ้า ลองดูนะครับเราก็จะเห็นว่า เราสามารถเรียกชื่อของโมโนแซคคาไรด์นะครับได้ตามจำนวนคาร์บอนเลยยกตัวอย่างเช่นถ้ามี3คาร์บอนนะครับเราก็เรียกว่าไทรโอส4คาร์บอนเราเรียกว่าเทโทรสนะครับ5เราเรียกว่าเพนโซสหรือเพนโทสหรือ6เราเรียกว่าเฮกโซสนะครับจะเห็นว่าชื่อไตรเตตราเพนตราเฮกซัสนะครับก็ จริงๆก็ มาจากการเรียกชื่อทางเคมีโมโนไดไตรอะไรที่เราเคยเรียนมาในการเรียกชื่อสารเคมีนั่นเองนะครับโมโนแซคคาไรด์เป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของคาร์โบไฮเดรตถ้าเทียบกับโพลิเมอร์โมโนแซคคาไรด์ก็คือโมโนเมอร์นะครับ ตัวโมโนแซคคาไรด์เนี่ยที่สำคัญนะครับก็จะอาจจะเป็นน้ำตาลวงห้าเหลี่ยมแล้วก็ หกเหลี่ยมหรือว่า น้ำตาลที่มีคาร์บอน5อะตอมและ6อะตอมนะครับจะยกตัวอย่างนะครับเช่น น้ำตาลที่สำคัญนะครับถ้าเป็น5คาร์บอนอะตอมก็เช่น ไรโบสนะครับหรือไรบูโลสนะครับซึ่งอาจจะพบใน ตัวเราจะเคยได้ยินนั่นคือดีออกซีไรโบนิวคลีอิกนะครับซึ่งเป็นน้ำตาลห้าเหลี่ยมวงที่ต่อกับ ที่เป็นโครงสร้างใน DNA หรือว่าจะเป็นน้ำตาลที่มีคาร์บอน6อะตอมนะครับก็ได้แก่กลูโคสนะครับฟรักโทสนะครับกาแลคโทสนะครับซึ่ง น้องๆก็น่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าน้ำตาล3ตัวนี้เป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวหรือโมโนแซคคาไรด์ที่เราเรียนมา ตั้งแต่น่าจะเป็นตั้งแต่มัธยมต้นกันเลยนะครับ โมโนแซคคาไรด์มีความสำคัญอย่างไรนะครับโมโนแซคคาไรด์ทำหน้าที่เป็นโมโนเมอร์นะครับ พูดอย่างนี้อาจจะไม่เข้าใจนะครับสารที่เราพบในธรรมชาตินะครับที่เป็นคาร์โบไฮเดรตยกตัวอย่างเช่นแป้งและเซลลูโลสนะครับเซลลูโลสก็คือพวกเส้นใยจากพืชนะครับส่วนแป้งเราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนั่นก็คือโพลิเมอร์สายยาวนะครับที่มีหน่วยย่อยหรือจุดกลมๆเล็กๆที่แหละเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะครับโดยปกติก็คือกลูโคสนั่นเองที่เป็นหน่วยย่อยของมันดังนั้น ถ้าเรามีสารคาร์โบไฮเดรตที่เป็นโมเลกุลใหญ่สายยาวเช่นแป้งเซลลูโลสหรือไกลโคเจนแล้วเรานำมันมาย่อยสลายนะครับให้เป็นหน่วยที่เล็กที่สุดเราก็จะได้โมโนแซคคาไรด์หรือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวออกมานั่นเอง ตอนนี้รู้ความสำคัญของโมโนแซคคาไรด์กันแล้ว เรามาดูกันบ้างว่า น้องๆจะเห็นว่า โมโนแซคคาไรด์นะครับจะมีหมู่ฟังก์ชันนะครับที่เห็นชัดเจนเลยคือแทบทุกตัวจะมีหมู่ C double bond O นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นกลุ่ม อัลดีไฮด์หรือคีโตนก็ได้นะครับเช่นลักษณะนี้ก็จะเป็นอัลดีไฮด์หรือเรียกว่าอัลโดสนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคีโตนนะครับที่เราเรียกว่าคีโตส ลักษณะของการมีพันธะแบบนี้นะครับทำให้ ลักษณะ พิเศษของมันก็คือมันเป็นน้ำตาลที่มีคุณสมบัติ reduce นะครับถ้าดูเนี่ยเราจะเห็นว่า2หมู่ฟังก์ชันนี้นะครับจะทำให้น้ำตาลมีสมบัติเป็นตัว reduce การที่น้ำตาลมีคุณสมบัติเป็นตัว reduce ทำให้เราสามารถทดสอบด้วยสารละลายเบเนดิกได้นะครับสารละลายเบเนดิกก็คือสารละลาย copper 2บวกนะครับ เมื่อเราเอาน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะครับที่มีหมู่ฟังก์ชัน ที่เป็น อัลโดสหรือคีโตสเนี่ยไปต้มในสารละลายเบเนดิกนะครับเราจะได้ตะกอนสีแดงอิฐนะครับเป็นวิธีการทดสอบ น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวอีกแบบหนึ่งนะครับการที่ เรานำน้ำตาลไปต้มนะครับกับสารละลาย copper 2บวกและได้ตะกอนสีแดงอิฐเนี่ยเนื่องจากว่านะครับน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวเนี่ยจะไป reduce นะครับ copper 2ที่อยู่ในสารละลายนะครับเกิดเป็นกรดกลูโคนิกแล้วเราจะได้ copper 1 ออกไซด์นะครับที่เป็นตะกอนสีแดงอิฐขึ้นมา การทดสอบเบเนดิกนี้จะทำได้เฉพาะกับน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวเท่านั้นนะครับในน้ำตาลที่เป็นโมเลกุลคู่เช่นเป็นไดแซคคาไรด์หรือเป็นสายยาวเลยเช่นแป้งหรือเซลลูโลสเราจะไม่สามารถทดสอบโดยใช้สารละลายเบเนดิกได้เนื่องจากว่า มีการฟอร์มโครงสร้างเป็นวงและเกิดพันธะต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะพูดอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ เรื่องความเป็นวงนะครับน้ำตาลในโครงสร้างที่ให้ดูเมื่อกี้จะมีลักษณะโครงสร้างเป็นแบบนะครับแบบโซ่เปิด แต่จริงๆแล้วเนี่ยน้ำตาลในธรรมชาติเราอาจจะพบโครงสร้างที่มีลักษณะเป็นวงนะครับซึ่งจะมีความเสถียรกว่าเวลาไปสารละลายในน้ำนะครับโซ่เปิดจะมีลักษณะนี้โดยในวงเนี่ยจะเกิดปฏิกิริยานะครับโดย C double bond O ตัวนี้นะครับจะทำปฏิกิริยากับหมู่แอลกอฮอล์นะครับสุดท้ายเราจะได้โครงสร้าง ในลักษณะนี้ นะครับก็คือจะได้วงนะครับที่เป็น อีเทอร์นะครับแล้วก็มีหมู่ OH ที่ปลาย กลูโคสแบบวงนี่เองนะครับที่จะไปสร้าง พันธะต่อเนื่องกันเป็นสายยาวเราเรียกว่าพันธะไกลโคซิดิก แต่เนื่องจากมันมีพันธะคู่ในโครงสร้างนะครับแบบวงดังนั้นเราจึงไม่สามารถทดสอบมันด้วยสารละลายเบเนดิกได้นะครับเนื่องจากมันมีคุณสมบัติในการ reduce โอเค ถ้าให้ อาจารย์สรุปนะครับซึ่งจะไปสรุปอีกทีหนึ่งเรื่องการทดสอบนะครับ นั่นก็คือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวสามารถทดสอบได้ด้วยการต้มกับสารละลายเบเนดิกต์แล้วจะให้ตะกอนสีแดงอิฐแต่น้ำตาลที่มีการต่อกัน2โมเลกุลขึ้นไปไปจนถึงสายยาวที่เป็นแป้งหรือไกลโคเจนจะไม่มีการทำปฏิกิริยากับสารละลายเบเนดิกต์นะครับ ต่อมาเมื่อเรามีมอนอแซคคารายนะครับหรือโมโนเมอร์เราก็จะมีไดแซคคารายหรือว่าไดเมอร์นะครับไดแซคคารายคืออะไร ก็คือการเอาน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวมากกว่า1โมเลกุลมาต่อกันนั่นเอง ถ้าดูจากรูปนะครับ นี่คือน้ำตาลกลูโคสนะครับโครงสร้างที่ดูเมื่อกี้แล้วรวมตัวเป็นวงนะครับและถ้ารวมกับน้ำตาลฟรักโทสซึ่ง2ตัวนี้เป็นเฮกโซสทั้งคู่เราลองมาไล่อีกทีหนึ่งอะไรคือน้ำตาลเฮกโซสนะครับคือน้ำตาลที่มีคาร์บอน6อะตอมก็คือกลูโคสฟรุกโทสแล้วก็กาแลคโทสนะครับ อาจารย์จะเขียนนะครับ กลูโคสกับฟรุกโทสรวมกันได้น้ำตาลที่มีชื่อว่าซูโครสนะครับหลักๆก็คือพบในน้ำตาลจากอ้อยหรือน้ำตาลทรายที่เราใช้กัน แต่คราวนี้ถ้าเราจะเขียนนะครับเรื่องการรวมตัวของน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวให้เป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่นะอาจารย์จะรวมได้แบบนี้นะครับ น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวที่เป็นเฮกโซสที่พบกันคือ กลูโคสนะครับฟรุกโทส แล้วก็ กาแลคโทสนะครับ อันนี้คือทดสอบด้วยเบเนดิกได้เพราะเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว แต่ถ้าเราเอามันมาต่อกันเป็น คู่เราจะเรียกว่าเป็นไดเมอร์นะครับต่อกันด้วยพันธะไกลโคซิดิก เราจะได้น้ำตาลอีก3ชนิดนะครับเรียกว่า มอลโทสนะครับมอลโทสเกิดจาก กลูโคส2อันรวมกันนะครับ แล้วก็นะครับซูโครส ได้จากกลูโคสนะครับ รวมกับฟรุกโตสนะครับฟรุกโตสเป็นน้ำตาลที่ให้ความหวานมากที่สุดนะครับใน3ตัวนี้นะครับสุดท้าย ก็คือแลคโตสนะครับ แลคโตสก็ได้จากกลูโคสนะครับ บวกด้วย กาแลคโตส น้องจะเห็นว่าน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวทั้งหมดเมื่อมารวมตัวเป็นโมเลกุลคู่นะครับจะมีกลูโคสเป็นหลักนะครับต่อด้วย อีกน้ำตาลอีกชนิดหนึ่งนะครับโดยถ้าเป็นกลูโคสบวกกลูโคสก็จะเรียกว่ามอลโทสนะครับกลูโคสกับฟรุกโทสก็จะเรียกว่าซูโครส กลูโคสบวกกาแลคโทสก็จะเรียกว่าแลคโทสนะครับ นี่คือน้ำตาลโมเลกุลคู่หรือที่เราเรียกว่าไดแซคคารายด์ และมีการต่อที่ยาวกว่านั้นอีกนะครับก็คือการที่ เอาตัวน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวเนี่ยมาต่อกันโดยมีหน่วยซ้ำเนี่ยอาจจะเป็นร้อยหรือเป็นพันหน่วยนะครับเราจะเรียก น้ำตาลหรือว่าเรียกคาร์โบไฮเดรตที่เกิดจากการต่อของสายน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวเป็นสายยาวมากๆตัวนี้ว่าพอลีแซคคารายด์ ก็เหมือนโพลิเมอร์นะครับ พอลีแซคคารายด์ หลักๆนะครับที่อาจารย์จะให้ดูนะครับ จะมีอยู่สัก 3-4 ตัวนะครับตัวที่1นะครับก็คืออะไมโลส จะเห็นเลยว่า อะไมโลสนะครับเป็นโพลีแซคคาไรด์นะครับที่พบในพืช จะมีลักษณะเป็นวงของกลูโคสนะครับต่อกันด้วยพันธะที่เรียกว่าพันธะไกลโคซิดิกคือที่ตรงบริเวณที่ชี้นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีโครงสร้างที่คล้ายอะไมโลสที่เราเรียกว่าอะไมโลเพคติน ตัวอะไมโลเพคตินจะมีลักษณะสำคัญเลยก็คือ เหมือนอะไมโลสแต่ มีกิ่งนะครับที่เกิดจากการแตกตัวออกเป็นสายนะครับในพืชเราจะพบอะไมโลสสักประมาณ 20% ส่วนอะไมโลเพคตินเนี่ยจะมีประมาณ 80% นะครับ ส่วนนี้เป็นโพลีแซคคาไรด์ที่อยู่ในกลุ่มของแป้งนะครับ จะเห็นว่าลักษณะของพันธะไกลโคซิดิกนะครับอาจจะเป็นลักษณะนี้ ส่วนสารอีกประเภทหนึ่งที่พบและเป็นโพลิเมอร์เหมือนกันนะครับและเกิดจากกลูโคสเหมือนกันนั่นก็คือเซลลูโลสนะครับที่เป็นโครงสร้างของเส้นใยของพืช เซลลูโลสก็คือกลูโคสนะครับที่ต่อกันด้วยพันธะไกลโคซิดิกเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าพันธะไกลโคซิดิกที่ต่อจะมีลักษณะที่แตกต่างจากพันธะไกลโคซิดิกที่พบในแป้งดังนั้นร่างกายมนุษย์จึงไม่สามารถย่อยเซลลูโลสได้นะครับ สุดท้ายก็เป็น สารที่พบนะครับเป็นโพลิเมอร์เหมือนกันเป็นโพลีแซคคาไรด์ที่พบในร่างกายคนนะครับก็คือไกลโคเจน ไกลโคเจนถ้าดูดีๆแล้วมันจะคล้ายๆอะไมโลเพคตินนะครับก็คือเป็นสายยาวของอะไมโลสและมีการแตกแขนงแต่ลักษณะสำคัญคือการแตกแขนงของไกลโคเจนจะมากกว่านะครับ นี่คือลักษณะของโพลีแซคคาไรด์นะครับ 2-3 ชนิดที่อาจารย์ได้พูดถึง คราวนี้ ถ้าเกิดว่ากรณีของการทดสอบนะครับซึ่งจะเป็นส่วนที่ข้อสอบจะออกค่อนข้างบ่อยนะครับก็คือการทดสอบสารจากพวกคาร์โบไฮเดรตเราจะทดสอบได้อย่างไรเมื่อกี้เราได้พูดถึงการทดสอบประเภทหนึ่งไปแล้วนั่นก็คือการต้มกับสารละลายเบเนดิกนะครับอาจารย์จะแบ่งออกนะครับเป็น2อย่างนะครับก็คือโมโนแซคคาไรด์นะครับ โมโนแซคคาไรด์ก็คือน้ำตาลโมเลกุลที่เป็นจัดเป็นกลุ่มโมเลกุลเดี่ยวนะครับแล้วก็กลุ่มที่เป็นมากกว่า1โมเลกุลก็คือไดแซคคาไรด์ แล้วก็โพลีแซคคาไรด์ โพลีแซคคาไรด์ก็จะมีแป้งนะครับ กับมี ตัว เซลลูโลส โมโนแซคคาไรด์สามารถต้มกับสารละลายเบเนดิกให้ตะกอนสีแดงอิฐในขณะที่ไดแซคคาไรด์กับโพลีแซคคาไรด์ ไม่เกิดนะครับเราจะไม่เห็นตะกอนสีแดงอิฐ อันนี้ก็คือเบเนดิก อาจารย์จะเขียนนิดนึงว่า โมโนแซคคาไรด์จะให้ผลบวกนะครับก็คือให้ตะกอนสีแดงอิฐในขณะที่2ตัวนี้จะไม่เกิดปฏิกิริยา นอกจากนั้น ยังมีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะทำให้ สารทั้งหมดเลยสามารถทำปฏิกิริยากับเบเนดิกให้ตะกอนได้นั่นก็คือการย่อยสลาย ไดแซคคาไรด์ที่เป็นโมโนแซคคาไรด์ต่อกันหรือโพลีแซคคาไรด์ซึ่งต่อกันเป็นสายยาวเนี่ยย่อยให้มันเหลือหน่วยย่อยที่สุดโดยการใช้กรดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเติมกรด และต้มในสารละลายเบเนดิกนะครับ สามารถเกิดตะกอนสีแดงอิฐได้ ทำไมถึงเกิดตะกอนสีแดงอิฐได้เพราะ ทั้งไดแซคคาไรด์และโพลีแซคคาไรด์ก็คือหน่วยของโมโนแซคคาไรด์ที่ต่อกันเป็นสายนั่นแหละถ้าเราใช้กรดสลาย สายของมันให้เป็นโมโนแซคคาไรด์เราก็สามารถทดสอบกับสารละลายเบเนดิกได้นะครับนี่คือการทดสอบกับสารละลายเบเนดิกเพราะฉะนั้นสรุป ถ้าต้มกับสารละลายเบเนดิกแล้วเกิดตะกอนสีแดงมันเป็นโมโนแซคคาไรด์แต่ถ้าสมมุติว่าต้มกับสารละลายเบเนดิกปกติเราไม่เกิดตะกอนแต่ต้มในกรดแล้วเกิดตะกอนสีแดงมันอาจจะเป็นไดแซคคาไรด์หรือโพลีแซคคาไรด์ก็ได้นะครับเนื่องจากกรดจะไปสลายให้มันกลายเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดียว มีวิธีไหนอีกบ้างที่จะทดสอบคาร์โบไฮเดรตได้ อีกวิธีหนึ่งที่เห็นได้ชัดนะครับก็คือการใช้ไอโอดีน นะครับการใช้สารละลายไอโอดีนนะครับถ้าเราหยดสารละลายไอโอดีนลงไป เราพบว่านะครับ มีเฉพาะแป้งเท่านั้น นะครับที่จะเกิดสารเชิงซ้อนนะครับกับไอโอดีนนะครับได้เป็นสีม่วง ไอโอดีนปกติจะมีสีค่อนข้างออกไปสีทางสีน้ำตาลนะครับ ในขณะที่โมโนแซคคาไรด์ หรือว่าเซลลูโลสจะไม่เกิดปฏิกิริยากับไอโอดีนเพราะฉะนั้นไอโอดีน เป็นสารเฉพาะที่ใช้ทดสอบแป้งนะครับ และมีวิธีอะไรอีกนอกจากสารละลายเบเนดิกและไอโอดีนที่สามารถใช้ทดสอบคาร์โบไฮเดรตได้นะครับ สุดท้ายนะครับในการทดสอบตัว โมโนแซคคาไรด์แล้วก็โพลีแซคคาไรด์นะครับก็คือการละลายน้ำ การละลายน้ำ ง่ายๆเราสามารถแบ่งแยกตัวโมโนแซคคาไรด์ไดแซคคาไรด์กับโพลีแซคคาไรด์ได้เพราะอะไรเพราะถ้ามันเป็นสายโมเลกุลเล็กนะครับเช่นเป็นโมโนแซคคาไรด์หรือเป็นไดแซคคาไรด์พวกนี้จะละลายน้ำได้ ในขณะที่ เมื่อมันต่อกันเป็นสายยาวเป็นโพลีแซคคาไรด์แล้วการละลายน้ำจะน้อยลงนะครับจนถึงขั้นละลายไม่ได้นะครับดังนั้นจะขอสรุปนะครับ3วิธีที่ใช้ทดสอบนะครับโมโนแซคคาไรด์ไดแซคคาไรด์แล้วก็โพลีแซคคาไรด์นะครับ 1. การต้มด้วยเบเนดิก ทดสอบโมโนแซคคาไรด์ได้แต่ถ้าเติมกรดลงไปด้วยนะครับจะทดสอบได้ทั้งโมโนแซคคาไรด์ไดแซคคาไรด์แล้วก็โพลีแซคคาไรด์นะครับอย่างที่2คือการทดสอบด้วยไอโอดีนจะเป็นการทดสอบแป้งเป็นหลักซึ่งจะให้สารเชิงซ้อนสีม่วงและสุดท้ายนะครับก็คือการทดสอบโดยการละลายน้ำซึ่งเราพบว่าสารโมเลกุลเล็กเช่นโมโนแซคคาไรด์หรือไดแซคคาไรด์จะละลายน้ำได้ในขณะที่โพลีแซคคาไรด์จะไม่ละลายน้ำนะครับในตอนหน้านะครับเราจะมาพูดถึงนะครับสาร ชีวโมเลกุลตัวถัดไปนะครับนั่นก็คือกรดนิวคลีอิกนะครับสำหรับตอนนี้อาจารย์ก็ขอจบในส่วนของคาร์โบไฮเดรตเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ